และถามเราว่า แอน do you want to do this? อยากจะทำไหม ภารกิจของจักรวาลนี้ ฉันว่าเธอเหมาะสมที่สุดในการทำ
Hey yo, Boxer.
ใครเป็นเอดมกดไซไลน์พวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซไลน์พวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตยอู้ วายตายแล้วครับสับปะคามึงได้บรรดุคลองเตย ฮัลโหลคิตตี้ลูกกระโปเด แม่กูโอเอ ไอแซโบแซเบ อะแต่มึงโบเบแบบว่าบอแบหกโมงหนึ่งทุ่มสองทุ่มสามทุ่มอ่ะแม่กูโทรตาม โดนไม่โกงโดนไม่กุ้มโดนทำร้ายทำมึงหลอนทำสะดุ้งอ่ะกูเลยไปโรงพยาบาลพูดตังไม่ออกบอกเมาดูดเต็มปอดพวกมึงออกยี่สิบเสกติกกลับบ้านโอ้วายตายแล้วครับตายแล้วตายแล้วตายแล้วใส่ลายพวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซลายพวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด
เอ้ย yeah เพื่อนกูดูดพอแต่กูไม่ดูดเม็ดอ่ะชอบก็ของไอ้สัตว์ไม่ชอบเสพอ่ะ no silver กูนี่แต่ทองกูไม่เก่งอังกฤษกูเลยต้องพึ่งใน translate อ่ะ แต่เขา no love แต่กูเลย no date ไม่ต้องการ love แต่กูต้องการเด็กอ่ะกูพาชีเป็นระเบิดไม่ชอบใส่ถุงชิ้นเล็กกินยากูกำเนิดอ่ะอ่ะมีผัวที่หัวได้ผัวที่ปิ่นอ่ะมากับพี่ไม่ต้องกลัวเพราะพี่เจ้าถิ่นอ่ะอ่ะกูก่อมินซอยแรง จะพาชีไปซอยแต่อยู่ที่ซอยแปดพี่ไม่ลีซอยแบบพี่นั้นกลัวแตกอ่ะไม่ชอบแบบพัวพันชอบเที่ยวพีอาร์เพราะว่านัวมันชีอย่ามาโยกเดี๋ยวจับทำแม่พันเลยปั๊บอ่ะเราไปนัวกัน
ไซไลน์พวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมดกดไซไลน์พวกกูโนเดกดตัวตัวท็อปแมวโลเกตซ้ายเอาอย่าบอกพาชิไปสโลเบตตอนนี้ดูดพอดกลัวเลยดูดเมด
เก้าเวกเก้าวาวสตรอแบรี่มรกตเป็นใช่เราเบบี้โจลี่สตาร์ในจะเสตรอเบอรี่มรกตเป็นใคร เป็นคนนู้นคนนี้หรือใคร นั่นคือเธอนั่นคือเธอใช่ไหมเธอโพสเธอโพสถึงเราไปกันนะโพสแบบ this what you like สตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุดสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุดสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุดสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตสตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุดโพสแล้วหยุดแล้วก็โพส Strawberry on a post มรกต on the post ใครจะโพสกูไม่โพส post like that and I fail on the big that I don't fail like care and I post that Gucci bag bro like that bro like that เธอก็ post like that and a Gucci bag Gucci purse Gucci say Diesel purse what you like what you post Strawberry มรกต on the post Strawberry มรกต Strawberry มรกต Strawberry มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุด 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 สตรอเบอรี่มรกตเธอเป็นใคร เธอคือฉันหรือไง เธอคือเธอเป็นใคร เธอเป็นใคร เธอเป็นอะไร เธอเป็นอะไร เป็นขนอนหรือว่าเป็นอะไร สตรอเบอรี่มรกตคือคนไหน Baby โจลิสตาคือใคร สตรอเบอรี่มรกตเธอใช่ไหม เธอคือฉัน ฉันคือเธอ ฉันก็คือเธอ ส่วนเธอก็คือฉัน ฉันเป็นใคร ฉันคือเธอ สตรอเบอรี่มรกต on the post like สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุด สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุด สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกตหยุดลบโพสโพสแล้วหยุด สตรอเบอรี่มรกต สตรอเบอรี่มรกต หนึ่ง หนึ่งสองสามและสี่ห้าหกเจ็ดและแปดแต่เลขเจ็ดฉันชอบแค่เลขเจ็ด เจ็ดไหมเธอ ฮ่าฮ่าเจ็ดฉันชอบเจ็ดแต่ไม่เจ็บ เจ็ดฉันอยากเจ็ดแต่ไม่เจ็บแบบเจ็ดแบบไม่เจ็บเข้าใจใช่ไหม เจ็ดเลยไหมเธอ ฉันชอบเลขเจ็ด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  แต่อย่าทำฉันเจ็บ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  ฉันชอบเลขเจ็ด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  อ่า ฮ่าฉันชอบเลขเจ็ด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  แต่อย่าทำฉันเจ็บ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  ฉันชอบเลขเจ็ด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  อ่า ฮ่า หนึ่งสองสาม A B C baby you wanna see เธออยากรู้อะไรไหมหนึ่งสองสามสี่และเจ็ดฉันชอบเจ็ดเหมือนเดิม และเธอชอบเลขอะไรห้าหกห้าสองห้าสี่ What you like เจ็ดเจ็ดเจ็ดเลขตองเจ็ดฉันชอบเจ็ดแต่ฉันไม่อยากเจ็บ ฉันไม่ชอบความเจ็บปวดหัวใจเลขเจ็ดได้ใช่ไหมเลขเจ็ดแต่ไม่เจ็บแต่
ภารกิจภารกิจ
อ่ะ ได้เจอกูหน่อยค่ะ
อะไรมึงกูเป็นภารกิจจักรวาลมึงกูวิ่งมาแล้วมึง
อีดาเพชร
ยี่สิบแต้มมึงกระเทยอ่ะอีน้ำเพชรเป็นหลอยดิ
กูวิ่งแล้วมึง
อีดาเพชร
เดี๋ยวแค่ธงเดียวแค่ธงเดียว
มาภารกิจจักรวาลเองมึง
เดี๋ยวมาตะให้เดี๋ยวมาตะให้ อมตะนะอมตะ
โอ้
กดยินได้เลย
มึง อีน้ำเพชรอย่าเพิ่งพิมพ์อีดอกเดี๋ยวมันรู้
ภารกิจจักรวาลแล้วค่ะ
นี่
อีดอก
มึงกูวิ่งแล้วมึงมันมีไปฟังกว่ากูวิ่ง กูไม่มีไม่อะไรเลยเหี้ย
คือภารกิจจักรวาลอ่ะ
อ๋อเออว่ะ
อีดอก